เจริญพร ท่านสาธุชน ผู้สนใจ ใฝ่ธรรม ทุกท่าน ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของการฝึกปฏิบัติ ก็จะตอบคำถามก่อน
ขอนอบน้อมกราบนมัสการท่านพระอาจารย์ และกราบขอบพระคุณในความเมตตาที่มีต่อสาธุชนทางบ้านเจ้าค่ะ กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ โยมประสบปัญหาติดข้องทางสภาวธรรมเจ้าค่ะ ติดอยู่แค่ฐานของเวทนาเจ้าค่ะ ไม่สามารถเดินสภาวธรรมต่อไปสู่ฐานจิตและธรรมได้เจ้าค่ะ เนื่องจาก หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา โยมเจอปัญหาชีวิต ครอบครัว การงาน การเงิน และการสูญเสียญาติไล่เลี่ยกันถึงหกคน ทำให้โยมไม่สามารถทำให้จิตสงบ และมีกำลังได้ ฟุ้งซ่านเจ้าค่ะ โยมกราบขอความเมตตาจากพระอาจารย์ โปรดช่วยแนะนำทางแก้ไข เพื่อให้โยมผ่านช่วงเวลาที่ร้ายนี้ไปได้เจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
ความสงบ ตั้งมั่น เป็นผลลัพธ์ จากการที่จิตคลายตัว จากสิ่งร้อยลัดทั้งปวง มันก็เป็นธรรมดาของการใช้ชีวิตนะที่เราจะเจอเรื่องราวต่างๆนะโดยเฉพาะช่วงที่เป็นมรสุมนะปัญหาชีวิตต่างๆที่ถาโถมเข้ามา การที่เราเจอช่วงเวลาของมรสุมเนี่ย ปัญหาชีวิตต่างๆเนี่ย การที่เราตั้งสติประคับประคองตนไว้ได้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีมากแล้วนะ บางทีช่วงมรสุมชีวิตที่ถาโถมเนี่ยบางทีเนี่ย มันก็เหมือน เรือที่อยู่ในทะเลแล้วมันเจอมรสุมที่ถาโถมนะนะ สิ่งที่ควรทำก็คือการประคับประคองตนนั่นเองนะ การปฏิบัติธรรมนั้นเนี่ย ก็คือการกลับคืนนะสู่ความบริสุทธิ์ของธรรมชาตินะ ธรรมชาตินั้นมีความเป็นกลางนะ การจะคืนสู่ความเป็นธรรมชาตินะ ก็คือการคืนสู่ความเป็นกลางนั่นเอง นะ โดยเริ่มต้นตั้งแต่การคืนสู่ความเป็นธรรมชาติแห่งตน นะ ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่า จิตนี้ประภัสสร ผ่องใสมาแต่เดิม แต่เศร้าหมองเพราะอุปกิเลสจรมานะ การคืนสู่ความเป็นธรรมชาติแห่งตน นั้นนะ ก็คือการกลับคืน สู่ความเป็นปกติ คืนสู่ความเป็นธรรมดานั่นเอง เหมือนน้ำที่มันเคยนิ่งอยู่ พอเราโยนหุนโยนหินลงไป หรือเอามือไปกวนคนนะ มันก็จะเกิดการกระเพื่อมเกิดวงคลื่นขึ้นมา ยิ่งเราพยายามจะไปทำให้น้ำมันหยุดกระเพื่อม ให้น้ำมันนิ่ง ด้วยการเอามือไปกวนคนเรื่อยๆนะ น้ำมันก็ไม่นิ่งหรอกนะ มันก็จะกระเพื่อมยิ่งยิ่งขึ้นไป การที่จะให้น้ำกลับคืนสู่ความนิ่งสงบนั้น คืนสู่ความเป็นปกติความเป็นธรรมดานั้นนะ ก็ด้วยการเอามือออกนะ ไม่โยนหินลงไป ไม่เอามือไปกวนน้ำนั่นเอง เมื่อน้ำไม่มีสิ่งรบกวนนะ แรงกระเพื่อมต่างๆก็จะค่อยๆเบาลงเบาลง จนกลับคืนสู่ภาวะปกติ คืนสู่ความเป็นปกติคืนสู่ความเป็นธรรมดา การปฏิบัติธรรมก็เช่นกัน จิตนี้ก็ประภัสสร มาแต่เดิม แก่นแท้ของพวกเราทุกคนนะนะมีความเป็นธรรมชาติมีความเป็นปกติมีความเป็นธรรมดา แต่ผลจากการใช้ชีวิตสัมผัสเรื่องราวสิ่งต่างๆในโลกนะ มันก็จะซึมซับสิ่งต่างๆเข้าสู่ใจ เกิดการกระเพื่อม เกิดการหวั่นไหวขึ้นมา โดยเฉพาะถ้าช่วงที่เป็นมรสุมชีวิต สิ่งต่างๆที่ถาโถมเนี่ย ยิ่งเราจะพยายามทำให้ใจมันนิ่งสงบ มันจะไม่สงบหรอกนะ เพราะมันมีสิ่งที่เร้าอยู่นั่นเอง นะ เราก็เพียรประคับประคองตนนะ ตั้งสติไว้กับกาย ทำความรู้สึกตัวขึ้นมาอยู่เสมอ นะ สติเป็นธรรมเครื่องตื่นนะ ปลุกใจให้ตื่นตัวขึ้นมา เราก็รู้อยู่ว่ามันมีสิ่งที่เร้าอยู่เนี่ย เหมือนน้ำที่มันมีสิ่งที่เร้าอยู่เนี่ย มันจะไม่นิ่งหรอก มันจะกระเพื่อมนะ แต่เราไม่เพิ่มแรงที่จะเข้าไปกวนน้ำ ก็คือสิ่งที่เรียกว่า ตัณหานั่นเองนะ อริยสัจสี่นะ สัจธรรมความจริงของธรรมชาติ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอนไว้ว่านะนะ กิจที่ควรกระทำทุกขสัจจะนะ ทุกข์ก็คือสภาวะที่ สภาพที่ทนอยู่ไม่ได้ มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันไม่อยู่ตลอดหรอก เดี๋ยวมันก็ต้องค่อยๆจางคลายไป เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ทุกสรรพสิ่งต่างๆก็เป็นทุกขสัจจะ คือเกิดขึ้นแล้วมันก็ต้องเสื่อมสลายไป สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกายภาพ ปัญหาชีวิตสิ่งต่างๆที่ผุดขึ้นก็ตาม หรือในเรื่องของสภาวะจิตใจที่เกิดขึ้นก็ตาม ล้วนเป็นผลผลิต นะ จากกรรมเก่านั่นเอง นะ ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่า นะ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม พวกเราทุกคนเนี่ย ล้วนมีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ล้วนเป็นทายาทของกรรม ในทางกายภาพเนี่ย เราก็เป็นทายาทของคุณพ่อคุณแม่ให้กำเนิดเรามา ในทางสภาวะแล้วนะ ร่างกายจิตใจเนี่ย ผลผลิตที่เกิดขึ้นเนี่ย มันคือกรรมเก่า มันคือผลพวงจากอดีตที่ส่งต่อมานั่นเอง ที่พระเจ้าตรัสว่ากิเลส ความปรุงแต่ง ที่ทำให้หลงกระทำกรรม เมื่อหลงทำกรรม ก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าวิบาก คือผลแห่งการกระทำขึ้นมา การกระทำเนี่ยมันจบไปแล้ว แต่สิ่งที่มันไม่จบก็คือผลพวงที่จะส่งต่อมา ที่เรียกว่าวิบากก็ให้ผล ถ้าเคยทำสิ่งที่ดีไว้ก็จะเป็นวิบากที่ดีที่เรียกว่าบุญกุศล นะคอยให้ผลเป็นคุณงามความดีต่างๆความสำเร็จความสบายกายความสบายใจ แต่ถ้าเป็นอกุศลธรรม คือสิ่งที่ไม่ดีที่เคยทำไว้นะ ไม่ว่าจะภพชาติไหนก็ตามมันก็จะเกิดวิบากเราก็ส่งผล นะมาเป็นความทุกข์ทรมานความไม่สบายกายความไม่สบายใจต่างๆ เพราะฉะนั้นทุกเรื่องราวทุกสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ย มันไม่มีอะไรบังเอิญเลยนะร่างกายนี้ ก็คือกรรมเก่าคือผลพวงที่ส่งต่อมา จะจากภพชาติไหนก็ตามแต่มันก็คือผลจากการกระทำของเรานั่นเอง กฎของกรรมก็คือกฎของการกระทำเป็นกฎธรรมชาตินะ ทำสิ่งใดไว้ก็ได้รับผลจากการกระทำนั้นๆนะ เพราะฉะนั้นนะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็ยอมรับในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นว่ามันเป็นผลพวงนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกายภาพก็ดีปัญหาชีวิตต่างๆที่เกิดขึ้นก็ดีไม่มีอะไรบังเอิญเลย เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัย มันมีเหตุเกิดมันก็เกิดขึ้น เมื่อมันต้องดำรงอยู่มันก็ดำรงอยู่ เมื่อหมดเหตุหมดปัจจัยมันก็ดับไป ก็เรียนรู้ ยอมรับ ทุกสรรพสิ่งก็เป็นเช่นนั้นเอง นะ การปฏิบัติจะทำให้เราเกิดความเข้าใจตั้งแต่เรื่องของกฎของกรรมนะกฎของธรรมชาติ จนเกิดการยอมรับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น เมื่อเกิดการยอมรับจิตก็คลายตัวออกจากสิ่งที่ยึดที่หลงอยู่ เพียรสร้างเหตุที่ถูกต้องเรื่อยไป การปฏิบัติธรรมนั้นมันจะไม่ได้เหมือนกายภาพ ที่ว่าเราจะเดินทางมุ่งไปถึงจุดหมายปลายทาง เช่นเราอยู่เชียงเราอยู่กรุงเทพเราจะไปเชียงใหม่เราก็มุ่งมั่นตั้งใจที่จะไปเชียงใหม่ แต่บางทีก็กระหืดกระหอบเลยอยากไปถึงมากก็รีบมุ่งมั่นไป พอไปถึงเชียงใหม่ก็เข้าใจว่าเราถึงจุดหมายปลายทางแล้ว ก็อยู่ไม่ไปไหนเลย นั่นคือเรื่องกายภาพนะ แต่ทางสภาวธรรมแล้วไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ การจะหลุดพ้นจากกองทุกข์ หลุดพ้นจากวังวนของวัฏฏะสงสารนั้น วัฏฏะมันก็คือการหมุนวน จากการที่เราเอามือไปกวนน้ำนั่นเองแล้วมันเกิดวงคลื่นขึ้นมา ที่พระเจ้าตรัสว่าทุกข์ให้กำหนดรู้ก็คือรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นด้วยใจที่เป็นกลางยอมรับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกายภาพปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น เราก็เรื่องจิตใจสิ่งที่เกิดขึ้นทางสภาวะก็ตาม เราก็เพียรสร้างเหตุที่ถูกต้องเรื่อยไป การปล่อยวางก็ไม่ใช่การปล่อยปละละเลย เราก็สามารถเพียรสร้างเหตุที่ถูกต้องทำสิ่งที่เหมาะสมได้ แต่แทนที่เรา จะพุ่งทะยานไปด้วยสิ่งที่เรียกว่าตัณหาคือความทะยานอยากนะ เหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ก็คือสิ่งที่เรียกว่าตัณหา คือความทะยานอยากนะ ไม่ว่าจะเป็นกามตัณหาความทะยานอยากในกามคุณอารมณ์ต่างๆสิ่งต่างๆที่เราสัมผัสแล้วเราก็เกิดความทะยานอยากติดใจ นะอยากได้ใคร่ดีต่างๆเกิดความโลภ เพราะว่าตัณหานะความมีความเป็นต่างๆนะ ตั้งแต่เรื่องกายภาพสิ่งต่างๆแล้วก็เรื่องสภาวะ วิภวตัณหาความไม่อยากมีไม่อยากเป็นสิ่งใดไม่ชอบใจก็ปฏิเสธพยายามผลักออก ตัณหาเนี่ยพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าคือเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ความทะยานอยากนะ พอมันทะยานอยากแล้วมันก็เกิดความดิ้นรนกระวนกระวายนะแล้วก็หลงทำกรรมต่างๆเกิดความหมุนวนพอหลงทำกรรมมันก็เกิดหนี้เวรหนี้กรรม ที่เรียกว่าวิบากของการกระทำนั่นเอง อยากได้อะไรก็พยายามนะดึงเข้าตัวมา บางทีก็ได้ด้วยการเบียดเบียนนะ อย่างเราอยากได้มากบางทีเราก็ไปเบียดเบียนผู้อื่นฆ่าสัตว์เบียดเบียนสัตว์ลักทรัพย์ ทุจริตฉ้อโกงประพฤติผิดในกามก็ยิ่งเพิ่มวิบากการหมุนวน เราก็ต้องชดใช้ไม่มีที่สิ้นสุดติดอยู่ในวังวนที่เรียกว่า กับดักของตัวเองนั่นเองนะ ไม่มีใครมาขังเราไว้หรอกในวัฏฏะ ตัวเราเองเนี่ยแหละที่ติดหลงกับดักในตัวเองนั่นเอง เหมือนแมงมุมที่มันชักใย นะแมงมุมเนี่ยเขาจะหาอาหารเขาก็จะชักใย นะไว้ดักแมลงที่บินเข้ามาแล้วเขาก็ดักจับกิน แต่แทนที่เราจะชักใยแล้วดักจับอาหารกลายเป็นชักใยแล้วมันมันพันตัวเองนั่นเองนะมันติดกับดักตัวเองติดในวังวนผลจากการกระทำที่ตัวเองสร้างขึ้น ซึ่งเหตุมันก็คือตัณหาความทะยานอยากนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกายภาพแล้วก็ระดับสภาวะขึ้นไปก็ตาม พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ทุกข์ให้กำหนดรู้คือรับรู้ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยใจที่เป็นกลาง เหตุที่ทำให้เกิดทุกข์คือตัณหาพระองค์สอนให้ละออก ละตัณหานั่นเอง ละความทะยานอยากนะความดิ้นรน กระวนกระวายทั้งหลายทั้งปวง เหมือนน้ำที่มัน มีวงคลื่นแล้วก็ยิ่งเอามือไปกวนมันก็ยิ่งเกิดคลื่นไม่มีที่สิ้นสุดการละความอยากก็เอามือออก เพียงแค่รู้แค่รู้สึก สักแต่ว่ารู้สักแต่ว่ารู้สึก เพราะการปฏิบัติเนี่ยมันจะไม่ได้เหมือนทางโลกที่เราจะมุ่งมั่นพุ่งทะยานไปให้ถึงจุดหมายปลายทาง แต่เป็นการปฏิบัติที่ละตัณหา ละความทะยานอยากนั่นเอง แม้เราจะมุ่งไปว่าอยากจะเข้าสภาวะฐานเวทนาฐานจิตฐานธรรม สลัดคืนเพื่อชำระตน ใจที่มุ่งไปมันก็คือความโลภความอยากนั่นเองนะก็แค่วางลง นะ เพียรสร้างเหตุปฏิบัตินะ หลักของสติปัฏฐานตั้งกายตรงดำรงสติมั่นรู้ธรรมเฉพาะหน้า รับรู้สภาวะที่ปรากฏด้วยใจที่เป็นกลาง ปัจจุบันสติอยู่กับฐานกาย ก็รับรู้อยู่ที่ฐานกาย อยู่กับปัจจุบันให้ต่อเนื่องกันไป ปฏิบัติมันไม่ได้มุ่งไปที่จุดหมายปลายทางแต่ปฏิบัติก็เพื่อละตัณหา ความทะยานอยากความอะไรในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่า กายคตาสติ ที่บุคคลเจริญแล้ว ชื่อว่าเจริญอมตะธรรม กายคตาสติ ที่บุคคลบริโภคแล้ว ชื่อว่าบริโภคอมตะธรรม กายคตาสติ ที่บุคคลซ่องเสพแล้ว ชื่อว่าซ่องเสพในอมตะธรรม กายคตาสติที่บุคคลไม่ประมาทแล้ว ชื่อว่าไม่ประมาทในอมตะธรรม เริ่มต้นที่ฐานกายเนี่ยพระองค์ชื่อว่าชื่อว่าเจริญอมตะธรรมนิดเดียวนะ เพราะถ้าเราปฏิบัติแม้เราอยู่ที่ฐานกายเนี่ย แต่ด้วยใจที่เป็นกลางเนี่ยใจที่มันคืนสู่ความเป็นปกติความเป็นธรรมดา ก็เข้าถึงสิ่งที่เรียกว่าอมตะธรรมคือความเป็นธรรมชาติแห่งตนนั่นเองนะ ใจมันจะกลับคืนสู่ความเป็นปกติคืนสู่ความเป็นธรรมดา จะเหลือแค่สภาวะแค่รู้แค่รู้สึกนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติเราจะไม่ใช่มุ่งทะยานไปว่าต้องเข้าฐานนั้นฐานนี้ นั่นมันเป็นผลลัพธ์เมื่อใจมันคลายตัวมันคืนสู่ความเป็นธรรมชาติแห่งตน นะก็จะมีความลึกซึ้งลงไปมันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นผลลัพธ์นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติเราก็แค่เพียรสร้างเหตุกลับสู่ความเป็นปกติกลับสู่ความเป็นธรรมดา ยิ่งมีช่วงมรสุมชีวิตที่ถาโถมก็ประคับประคองตนนะ เพียรเจริญสติทำความรู้สึกตัวไว้นะ ปฏิบัติก็เพื่อละตัณหา คืนสู่ความเป็นปกติคืนสู่ความเป็นธรรมดานั่นเอง นะเพราะฉะนั้นนะ ถ้าเราเข้าใจถูก ดำริได้ถูกต้องแล้วลงมือปฏิบัติเนี่ย ปัญหาชีวิตเนี่ยมรสุมมันจะไม่ใช่อุปสรรคของการปฏิบัติแล้ว ทุกอย่างล้วนมีสองด้านเสมอ ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า เห็นทุกข์จึงเห็นธรรม ช่วงเวลาที่เราเจอมรสุมชีวิตเนี่ย เจอความขมขื่นต่างๆยามักมีรสขมเสมอ อย่างตอนเด็กๆเนี่ยเราไม่สบายเนี่ยนะ พ่อแม่ก็ให้ยา ยาสมัยก่อนก็มีรสขม ไม่ได้เจือด้วยรสอะไรเราไม่ชอบมันขม แต่ยาเนี่ยมันสามารถรักษานะดับพิษ ดับความเจ็บปวดต่างๆสิ่งที่เป็น มรสุมชีวิตความเจ็บปวดความขมขื่นนั้นนะ อีกด้านหนึ่งมันจะช่วยในการขับพิษความหลงให้กับเรา ละความมีตัวตนความมีความเป็นต่างๆนะเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจนะสิ่งนี้มันจะไม่ใช่อุปสรรคในการปฏิบัติ แต่มันคือยา ที่ช่วยในการขับพิษความหลงให้กับเรา แต่ถ้าไม่เข้าใจเราวางใจไม่ถูกเราก็จะจมไปกับปัญหาชีวิตพยายามดิ้นรน แต่ถ้าเราเข้าใจสิ่งนี้มันคือ ยา ที่เรียกว่าธรรมโอสถนั่นเอง เห็นทุกข์จึงเห็นธรรม นะเพราะฉะนั้นก็แค่ปรับความเข้าใจให้ถูกต้อง หยุดการดิ้นรนกระวนกระวายที่จะต้องมุ่งเข้าสู่สภาวะธรรมต่างๆเราก็แค่เพียรสร้างเหตุเรียนรู้ในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั่นเองนะ สังเกตเวลามันเจอทุกข์มากๆนะ ไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บหรือปัญหาชีวิตต่างๆนะ จากตอนที่เรามีแต่สิ่งดีๆความสำเร็จแล้วก็มุ่งใจมันจะพุ่งทะยานอยากมีอยากเป็นไปเรื่อยๆเพลินไปเรื่อย แต่พอมันเจอช่วงเวลาที่วิกฤตหรือปัญหาชีวิตต่างๆ มันอยากที่จะวางลง การปฏิบัติมันไม่ได้เพื่อความมีความเป็น แต่มันเป็นไปเพื่อการ ลดละสละวางนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นก็ สิ่งที่เกิดขึ้นนะถ้าเราเข้าใจสิ่งนี้จะเป็นบาทฐาน ในการปฏิบัติธรรมนั่นเอง เห็นทุกข์จึงเห็นธรรม